ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะ แล้วก็อยู่กับนี่ครับผมเมทัลชีตนะครับผมเมทัลชีตซึ่งมีรอยรั่วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงหน้าฝนหรือว่าพายุเข้าอะไรนี่นะครับ ก็เมื่อเช้านะครับมี FC นะครับทักมาว่าช่างแคะจะขึ้นไปอุดหลังคานะครับ ก็อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ในตัวเมืองนะครับ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับแคะแซะแงะก็แนะนำนะครับ วิธีการนะครับอุดนะครับ โดยการใช้โฟมนะครับนี่ครับใช้โฟมเศษโฟมแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นเศษโฟมซึ่งเอ่อ ที่ใช้รอง เอ่ออันนี้น่าจะเป็นที่รอง เครื่องซักผ้ามานะครับ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้หมดนะครับ ก็เอาผสมกับเบนซิน นะครับผสมกับเบนซินเสร็จแล้วนะครับ เราจะมานำมาอุดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ บนหลังคานะครับ จริงๆจะมีน็อตด้วยนะครับ มีรูน็อตด้วยนะครับ ก็แคะแซะแงะนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แล้วกัน ก็นี่นะครับ บนหลังคานะครับ บนหลังคาเมทัลชีตนะครับ ก็จะเป็นเอ่อโดยมากจะเป็นเอ่อหัวน็อตแบบนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งนะครับรั่วนะครับเป็นแบบนี้ ก็จริงๆแล้วนะครับผมถ้าใต้เป็นสกรูแบบนี้นะครับ ใต้ใต้สกรูนะครับ จะเป็นลูกยางนะครับแบบนี้นะครับ ก็นานๆวันนะครับ นานๆไปนะครับ เอ่อลูกยางตัวนี้นะครับ จะแข็งแล้วกดไม่ลงนะครับ ก็คือยางตายนั่นเองนะครับ แล้วมาอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็หลังคาเราใช้มาหลายปีนะครับ นี่ครับยางตายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กดไม่ลงนะครับ กดไม่ลงเลยนะครับ นี่ครับเป็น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 แข็งแข็งแบบนี้นะครับ ก็เวลามันกดไม่ลงแล้วนะครับเอ่อถ้าเป็นเอ่อหลังคาเมทัลชีตแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดการรั่วนะครับ น้ำฝนมานะครับ ก็จะซึมลงตรงหัวน็อตนี่นะครับ ก็แคะแซะแงะก็จะเอาวิธีการอุดหลังคาง่ายๆ มาฝาก FC หรือท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็โฟมนะครับ แล้วก็เอ่อเกียมน้ำมันเบนซินนะครับนี่ครับ ก็นี่นะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ ก็ นี่ใส่ไปประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับมือไม่เยอะนะครับ ก็นะครับมี FC แคะแซะแงะนะครับ เมื่อเช้านะครับ บอกว่าเอ่อช่างแคะใช้เอ่อโฟมแบบนี้นะ ใช้ลงไปนะ มันเหนียวยืดลงมาเลยนะครับแคะแซะแงะก็จะบอกให้นะครับว่า วิธีการทำนะครับ มันต้องให้ ให้ตัวที่เราผสมเนี่ย ให้มันแข็งๆหน่อย แข็งๆก็คือแข็งๆนั่นแหละ นะครับ ไม่ใช่เหลวแป้วเลยนะครับ เหลวแป้วมันใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้แคะแซะแงะก็จะทำให้ดูก็แล้วกันนะครับ โฟมไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมอีกนะครับ เอาโฟมมาอีกนะครับ กลัวพี่หนูขอโฟมอีก อันนู้นนะเอามาปั้นนึงเลย นะครับ เพราะว่าโฟมเนี่ย เราหาได้นะครับ ไม่ยากนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยเริ่มเริ่มเป็นเริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วนะครับ ก็จะละลายอ้าวอันนั้นเอาไปทำไมเอามานี่ไปเอามาเพิ่มอีก นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ ก็การที่จะอุดหลังคาแบบเร่งด่วนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็วิธีอุดหลังคาแบบนี้นะครับ ก็ช่างหรือคนงานก่อสร้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาย้ายแคมป์ที่ทำงานบ่อยนะครับ ย้ายแคมป์ที่ทำงานบ่อยก็จะทำการนะครับ สังกะสีนะครับ ก็อย่างที่มุงไปแล้วนะครับเขาก็จะรื้อ เอาไปมุงที่ใหม่นะครับ เอาไปมุงที่ใหม่นะครับ ก็จะเอามาไว้เอ่ออาศัยอยู่อาศัยหลับอาศัยนอนนี่แหละนะครับ ก็ ก็จะเป็นรูเยอะนะครับ ก็จะใช้วิธีนี้แหละอุดนะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เสียเงินเยอะนะครับผม นี่นะครับ ก็พูดไปคนไปนะครับ มันก็ ยุบเข้าไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ก็โฟมนะครับ ก็หาเก็บได้นะครับ ตาม ที่เขาไม่ใช้แล้วแหละ เยอะแยะเต็มถนนหมดนะครับ เต็มทางหมดถนนหนทางนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ต้องให้ใช้ความที่มันแข็งหน่อยนะครับ เอ่อเหลวใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่เราเอาเหลวๆไปป้ายนะครับ มันก็จะย้อยนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ผมนะครับเมื่อเช้านะครับ ก็ถ้าได้ดูนี่ก็คือทำคลิปให้ดูเลยนะครับ ว่าเอ่อใช้แบบไหนดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับกำแพงเพชร ฝนตกทุกวันนะครับฝนตกทุกวันเลยนะครับตกมาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้นะครับ ก็ชาวนาก็เกี่ยวข้าวกันนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ แคะแซะแงะก็ออกไปนะครับ ไปดูทุ่งนาเขานะครับก็ ฝนตกนะครับ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าหมดนะครับ ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ชาวนาก็จะเกี่ยวข้าวนะครับก็เกี่ยวไม่ได้นะครับ ก็ ต้องดูดน้ำให้แห้งก่อนอะไรแบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ยัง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 แค่นไม่พอนะครับ ขออีกหน่อย นะครับ ขออีกหน่อยนะครับ ก็คือคนไปนะครับ คนไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็แค่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็แค่นนะครับ นี่นะครับผมนี่ ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม พี่หนูมาใกล้ๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นเนื้อนะ
เห็นเห็นเห็น
นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับก็เอ่อบางคนไม่รู้นะครับก็เอาไป เอาไป โป๊แบบนี้นะครับมันก็ มันก็ไม่อยู่นะครับมันอยู่เหมือนกันนะครับแต่มันมันก็จะซึมลงไปได้ง่ายนะครับ ก็นะครับ เนี่ยทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับโฟมนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะ ซึมลงไปเรื่อยนะครับอ่ะนี่นะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะจะ เอามาให้ดูนะครับดูรูลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยรูนะครับแบบนี้นะครับกับรูลักษณะที่มีหัวสกรูแบบนี้นะครับ นะครับเนี่ยต่างกันนะครับแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับนี่ด้วยนะ อ่านี่อ่ะแบบนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะ ใช้มือมันจะเปื้อนนะครับเนี่ย ใช้แบบนี้เลยปั๊บ นี่แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับอยู่เลยนะครับนี่นะครับเนี่ยแค่นี้เลยนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับนี่อ่ะส่วนดูหัวสกรูนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับ ก็ลูกยางนะครับอย่างที่แคะแซะแงะบอกว่าเอ่อเวลานานไปนะครับก็ลูกยางอาจ อาจแข็งแล้วก็เขาเรียกว่าลูกยางตายได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ไปลักษณะแบบนี้เลยนะครับวิธีการอุดนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ โอ้ให้เนียนให้รอบแบบนี้เลยมาขอกล้องหน่อย นะครับนี่ครับก็จะเป็น เอ่ออะไรที่มันมันมันหมดเลยนะครับเราเห็นอยู่นะครับ นี่ครับแบบแบบนี้เลยนะครับก็นี่นะครับผมก็รูนะครับที่ยังไม่ได้อุดนะครับเราก็ทำการอุดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่ครับอุดไปเลยนะครับให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็รูรูรูแบบนี้นะครับก็เอ่อ ถ้าถอดตะปูออกนะครับอันนี้เป็นสกรูนะครับรูรูสกรูนะครับแต่ถ้าเป็นรูตะปูอะตะปูที่พวกสังกะสีนะครับก็จะรูเล็กกว่านี้นะครับอันนี้เอ่อจะเห็นว่านะครับนี่ครับเกิดการยุบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ยุบก็ไม่เป็นไรนะครับยุบเราก็เติมนะครับนี่ครับยุบเราก็เราก็ป้ายลงไปได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับ นี่ครับ นี่แบบที่เป็นรูนะครับ โอ้ให้มิดนะครับ ถ้าไม่มิดมันก็ไม่อยู่แหละนะครับ นี่ครับก็ไหนๆก็ขึ้นไปบนหลังคาแล้วนะครับ เอ่อไหนๆก็ขึ้นไปแล้วก็นั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะครับจริงๆแล้วรูเอ่อรูพวกนี้นะครับก็มีไม่กี่รูหรอกนะครับก็เกิดการรั่วนะครับอันนี้แคะแซะแงะก็เอามาอุดให้ดูว่าวิธีการอุดเอ่อรูกับเอ่อที่มีหัวน็อตนะครับอุดยังไงนะครับจะเห็นว่านี่ครับพอนานไปนะครับดูที่ที่เรา ที่เราอุดไปนะครับก็จะเคลือบเลยนะครับเคลือบเป็นแบบนี้เลยนะครับโดยรอบเลยนะครับ ก็จะสวยงามนะครับผม สวยงามแล้วก็ติดแน่นด้วยนะครับผมนี่ รูที่อุดไปสองรอบนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับรอบสองนะครับหยอดไปแล้วนะครับก็ยังเป็นเป็นลึกแบบนี้เลยนะครับแต่ไม่ได้รั่วนะครับเพราะอะไรนะครับนี่ครับใต้ล่างนะครับมันย้อยอย่างที่เขาว่าจริงๆด้วยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมย้อยไหมอ่าแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเขาใช้นะครับแค่นประมาณนี้เหมือนกันนะครับก็นี่นะครับถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับผมก็แนะนำให้ใช้ผ้าดิบนะครับผ้าที่เอ่อที่เขาเอามาโป๊ฝ้านะครับฝ้าฉาบเรียบนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับก็เราขึ้นไปบนหลังคาแล้วนะครับก็ฉีกเลยนะครับแปะแบบนี้ได้แล้วนะครับก็นี่ครับดู เป็นรูแบบนี้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปเลยนะครับแปะเสริมเข้าไปเลย นะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยดูรูนี้นะครับรูที่ย้อยนะครับก็ ใช้แบบนี้เลยแปะเข้าไปเลยนะครับนี่แบบนี้ช่วยได้นะครับ ก็เราก็จะใช้ ตัวนี้นะครับแปะทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวอุดหลังคาตัวนี้อย่างที่แคะแซะแงะบอกนะครับมัน มันไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพงนะครับ ก็อุดไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เราเอาอยู่นะครับเอาเอาเอาอยู่นะครับเอาให้อยู่นะครับไม่ใช่ว่า ทำแล้วนะครับทำแล้วนานๆจะขึ้นไปสักทีนึงบนหลังคาขึ้นบ่อยไม่ดีนะครับ มันจะลื่นนะครับยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับ มันถ้ามันลื่นขึ้นมามันจะเหมือนกับเจ็บนะครับผมมันจะเจ็บ นะครับแบบนี้เลยนะครับส่วนโอ้ย ส่วนนะครับตัวที่เอ่อ ตัวที่เป็นมีมีน็อตแบบนี้นะครับปล่อยทิ้งได้สบายสบายเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับรูเล็กหน่อยก็อยู่นะครับนี่ครับตอนนี้นะครับหลังจากนะครับที่เราใช้ผ้าดิบนะครับแบบนี้นะครับโป๊ลงไปนะครับแบบนี้นะครับก็ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับ อ่ามันก็จะช่วยได้นะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้ผ้าดิบนะครับก็เอ่อเหมือนเคลือบรอบเลยนะครับนี่ครับก็อันนี้นะครับเมื่อกี้ผมเอาออกไปแล้วนะครับนี่ครับก็ ไม่ย้อยแล้วนะครับ จากที่เราใช้ผ้าดิบนะครับ ก็นี่นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แคะแซะแงะเอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับ ว่าวิธีการอุดหลังคาแบบนี้ก็อุดได้นะครับ ผมก็โฟมนะครับ จากที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เป็นวัสดุที่ ศูนย์บาทนะครับ ผมก็หาเก็บเอานะครับ แล้วก็เบนซินนี่ก็ นะครับ แคะแซะแงะซื้อมาเติมรถอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ใครมีรถมีมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ทำได้นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้เห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ